สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับแนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าครับ แนวทางหวยฮานอยมื้อนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2564 ครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี่ก็เฮงเฮงปังปังอีกแล้วครับ ตัวเจาะเข้ามา2ตัวเจาะเลยนะครับ วิ่งรูดกับมาแบบยาวๆเลยครับ มาครบทั้ง3น้อยเลยครับ นี่แหละครับ น้อยพิเศษก็มาวิ่งรูด6นะครับ น้อยปกติก็มาวิ่งรูด6บนแล้วก็มา6 6ล่างครับเข้าตัวเจาะ VIP ก็มาตัวเจาะหา1ครับเมื่อวานนี่ให้หาก็6นะครับ มาแบบยาวๆยาวๆปังๆเลยครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ครับ มื้อนี้ให้เด่น3กับ5ครับ วิ่งรูด3 5ครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวให้3ครับ เบิ้ลครับเบิ้ล3355ระวังเบิ้ล3355เด้อครับ ระวังเบิ้ล3355 2ตัวจอครับ2ตัวเจาะก็มี32 35 37 38 52 56 58 59ครับ แนวทาง3ตัวครับ แนวทาง3ตัวที่แอดให้ก็มี356 335 538 837 830ครับ ตัวกันครับ87กับ89ครับ ตัวกัน87 89เด้อครับ ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มือเข้ากับเข้าหลาย มือบ่เข้าก็มีครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์อีกหลายๆท่านครับ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมเด้อครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตามทุกมือทุกมือเด้อครับขอให้เฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ